ชินบัวตูม ผู้จัดการทีมฟุตซอลทีมชาติไทยเปิดเผยว่า
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
แต่ทั้งนี้
เสด็จพระราชดำเนินไปในการประชุมสามัญประจำปี
คับโกแชมป์จากแอฟริกาและหมู่เกาะโซโลมอนแชมป์โอเชียเนีย
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะกรรมการศิริราชมูลนิธิ
ถือว่าประมาททีมไหนไม่ได้เลย อย่างไรก็ตาม หวังว่าทีมไทย
วันนี้เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
จะผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมหรือสร้างประวัติศาสตร์เข้าถึงรอบสี่ทีมได้
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
สหพันธ์แบดมินตันโลกประกาศตัดจบรายการคัดเลือกโอลิมปิกเกม
เสด็จพระราชดำเนินไปโรงพยาบาลศิริราช
โดยยึดอันดับคะแนนล่าสุดเป็นโควต้าสำหรับนักแบดมินตันประเภทต่างๆเข้าร่วมแข่งขันโอลิมปิกโตเกียว
โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก
สำหรับนักแบดมินตันไทย ยังคงต้องรอยืนยันอย่างเป็นทางการว่า
แล้วทรงพระดำเนินไปศาลาศิริราชร้อยปี
จะได้รับโควต้าเข้าร่วมแข่งขันกี่คน กี่ประเภท
ทรงวางพวงมาลัย
แต่ที่ได้โควต้าแน่นอนแล้วมีเจ็ดคนประกอบด้วยประเภทหญิงเดี่ยว
ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระรูปสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
เมรัชนกอินทนนท์ พรีม บุษนันท์ อึ้งบำรุงพันธ์
และทรงวางพวงมาลัย
ประเภทชายเดี่ยว
ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ
กันกันพลหวังเจริญ ประเภทหญิงคู่
พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
ระวินดาประจงใจกับจงกลพรรณกิติธรากุล
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ประเภทคู่ผสมเดชาพล